สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้ครับช่องทองคำเขียว พาพี่น้องมาปลูกตะไคร้นะครับ เห็ดอยู่เห็ดกินนะครับตะไคร้นี่แหละเป็น ส่วนประกอบ ในการทำอาหาร หลายๆอย่างนะครับวันนี้มาเบื้องการปลูกตะไคร้ครับจากทองคำเขียว อันนี้เป็นต้นตะไคร้นะครับ เป็นตะไคร้ที่เอามาจากกอ พอได้มาเขาก็มาแยกออกปลูกต้นละกีบนะครับ เป็นกีบเป็นต้นนี่ครับ มาดึง ใบมันแห้งออกนะครับ ลักษณะตะไคร้ก็สิมีหากออกนะครับ ถ้าเขาบ่ไปแช่น้ำไปแช่น้ำสักสองสามคืนก็ได้ครับนี่สักสองสามคืน ถึงหาคืนนะครับก็สิมีหาก น้อยๆออกมานะครับ แต่อันนี้ มันแก่แล้วนะครับเขาก็ มีหากน้อยๆออกมาแล้ว สามารถปลูกได้ครับเขาก็เอาไก่ตัดกิ่ง ตัดส่วน โคนเงาที่มัน ตายออกนะครับ นี่ครับ แกะเปลือกมีหากน้อยๆออกมา แล้วก็ตัดส่วนนี้ออก มีรากออกมาแล้วครับนี่เป็นต้นที่แก่แล้วนะครับ สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะครับ บ่ยากครับปลูกตะไคร้ นี่ก็ตัดออกธรรมดา ค่อยๆแกะออกครับทีละต้น นะครับ สำหรับผู้บ่เคยเห็ด หรือว่าเห็ดแล้วก็ลองเบิ่งนะครับ ปลูกง่ายๆปลูกตะไคร้ปลูกอยู่ปลูกกินครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อาหารสำหรับ ต้มยำหรือว่าทำอาหารในครัวเรือนเฮานี่แหละครับของคนไทยเฮา โดยเฉพาะภาคอีสานนี่ก็ตะไคร้ไว้แต่ต้มไก่ ต้มปลานะครับเผาปลา ปลานิ่นเผา ปลาคอเผา เอาตะไคร้ไปใช้ครับให้มันหอม เป็นเครื่องปรุง ที่มันมีรส แซ่บแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ อีกครั้งก็ตัดออกวันนี้หากยาวๆก็ตัดออก ตัดออก ปลูกไม้นะครับ กอหนึ่งนี่มีหลายมีหลายต้น หลายกีบ แต่ว่าเราก็สามารถได้ปลูกปลูกไม้เราปลูกต้นเดียวกีบเดียวครับต้นเดียวนี่ หรือกีบเดียว ก็ที่ รอเวลาจากหกเดือนถึงแปดเดือนก็จะเป็นกอตะไคร้กอใหญ่กอหนึ่งขึ้นมาอีกคือกันครับ ปลูกง่ายๆนะครับ เดี๋ยว อันนี้เตรียมต้นพันธุ์มันก่อนครับ อันนี้คือการเตรียมต้นพันธุ์ ตัดออกครับนี่ นี่มีหาออกมาแล้ว ตัดออก ถ้าเข้าไปแช่น้ำ มันก็จะออกหากเลยแหละครับสามคืนสี่คืนห้าคืนคืนนี้หาเห็นชัดเจน นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจะพาลงไปปลูกจะพาลงไปเบิ่งปลูกง่ายๆครับไม่ต้องปลูกยาก เดี๋ยวตอนนี้ขอเตรียมขอตัวเตรียมต้นพันธุ์อีกก่อนครับ เวลาปลูกครับ เวลาปลูกตะไคร้วิธีปลูกตะไคร้ง่ายๆนะครับ เสียม สางลง แล้วก็ขยับ ให้ให้ปากหลุมอ้าขึ้นน้อยนึงนะครับ แล้วก็เอาตะไคร้ เสียบลงไป ครับผมซ้ำนี่นะครับ เราเอาน้ำมาหด นะครับอันที่สองเอาน้ำมาหดเลย ใส่หลุมละกีบครับหลุมละต้น นี่จะเห็ดไว้แล้ว ง่ายๆครับนี่ ทำลงไป ขยับเสียม โยกครับโยกสองสามเทียนะครับ ทิ่มลงเอาตะไคร้ใส่ โยกเสียมสองสามเทียกับตะไคร้ใส่ นะครับโยก ใส่ตะไคร้ลงไป นี่ครับเอาน้ำมาหด แล้วนะครับง่ายๆเฮ็ดตะไคร้ปลูกตะไคร้ง่ายๆไม่ต้องปลูกยาก เรียบร้อยแล้ว ครับ ฝากพี่น้องเพื่อนๆนะครับเวลาที่ปลูกตะไคร้ปลูก อยู่ปลูกไว้ได้กินครับตะไคร้นี่ แต่ว่าเวลาเราปลูกเราก็ต้องปลูกตะไคร้ไว้ในสวนครัวเป็นของส่วนตัวของพวกเรานำนะครับ ส่วนมากที่บ่ค่อยปลูกกันนะครับแต่บ่ใส่พื้นที่หลายครับปลูกน้อยๆ ปลูกไว้ยี่สิบกอ สามสิบกอนะครับกีบหนึ่งก็ได้แล้วกอหนึ่งร้อยเวลาอีกสี่ห้าเดือนก็ได้ ได้กินแล้วครับ ถ้ามันใหญ่เต็มที่กับแปดเดือนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามช่องทองคำเขียว สวัสดีครับ